สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ฮะรายการสถานีมนุษย์ไฟฟ้าพาทุกท่านมาที่
ครับผม ไบเทคบางนาครับผม
ถูกต้องฮะซึ่งเป็นงาน
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับผม
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
ครับผมจะมีตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะ
ครับผม
ซึ่งงานวันนี้ฮะจุดประสงค์หลักที่เรามาในวันนี้ครับมีอย่างเดียวเท่านั้นฮะ
ไปไหนไกล
เดินไปไหนแล้ว
พริตตี้พริตตี้นะฮะไป
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
โอ
ฟังก่อน
้ยอะไรเล่า
คืองานเนี้ยปกติแล้วเขาจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วครับแต่ว่าปีนี้เขาตั้งใจจัดให้มันยิ่งใหญ่มากเป็น
ใช่แล้วฮะ
ก็นี่ไง
พิเศษ ฟังก่อน
ฟังก่อน
แล้วงานนี้ไม่ได้จัดเล่นๆนะครับเราจัดเพื่อเทิดพระเกียรติบุคคลสองบุคคลที่สำคัญต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ ครับผม
ใครครับ
ไทยครับ
บิดาแห่งวงการวิทยาศาสตร์ไทย
ครับ
ฮะ
ครับผม
ก็คือรัชกาลที่สี่ของเราพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
ครับผม ครับผม
ก็คือในหลวงองค์ปัจจุบันของเรา
ในหลวงของเรานั่นเอง
อ่า
ครับผม
ครับผม
เอาละครับแล้วด้วยความยิ่งใหญ่ลักษณะนี้แน่นอนงานต้องจัดยิ่งใหญ่มากได้
ครับ
ครับ
รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยงานนะ
อ่ะ
อ่
ครับ
โอ้โห
า
มาจัด
งานใหญ่ทุกอย่างก็ต้องใหญ่ตาม
กิจกรรมต่างๆใช่ครับ
ครับ
พริตตี้ใหญ่
โอ้โ
เดี๋ยว
แน่นอน
ห
ก่อน
ไม่เอางานเลยพี่เนี่ย
ไว้ไว้ที่หลังนี่
เออ คือด้วยความยิ่งใหญ่ขนาดนี้รูปแบบการนำเสนอมันต้องน่าสนใจมากใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าพริตตี้ต้องน่าสนใจมากแน่เลย
โอ้ยไปกันให้หมดเลย
ตอนนี้ครับผมพวกเราอยู่ที่บูธบูธหนึ่งครับที่ชื่อว่าพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยใช่ไหมครับ
โทษทีครับ ครับผมซึ่งก็คือพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่เก้านี่เอง
ครับผม
ครับผม
ครับผมจะมีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ
ครับ
ครับผม
ดูจากด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ
นี่ฮะโครงการฝนหลวงที่โด่งดัง เป็นการทำอะไรครับ
ใน ในตู้นี่เราอาจจะเข้าใจว่าเป็นสายไหม
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เป็นเมฆนะฮะ
เมฆนะครับ
ครับก็
คือสามารถทำให้ฝนตกลงมาได้
ปัญหาขาดแคลนน้ำนะฮะในจังหวัดต่างๆนะฮะ
อ่า
ครับผมต่อมาฮะต่อมาฮะ
ต่อมาฮะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
ครับผมเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองฮะ
นี่ฮะ แบ่งเป็นอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ
ครับผม
ครับผม
ที่อยู่อาศัยสิบ
อ่า
อย่างที่เราเคยเรียนกันมาฮะ
ที่นาสามสิบ ที่สวนสามสิบ
ครับผม
ที่น้ำสามสิบ
ครับผม
ครับใช่แล้ว
เป๊ะไหมฮะ
เป๊ะฮะ
ครับผม
นาน้ำสวนนะฮะ
คืออันนี้ก็จะเหมาะสำหรับชุมชนที่อยู่ในชนบท
ใช่
ดูแลตัวเองได้นะครับ
ครับผม
ลำพะยังภูมิพัฒน์
ลำพะยังนี่คืออะไรครับ
ครับผม
เป็นการเก็บน้ำครับ
อ่า
กักเก็บน้ำไว้นี่เขาจะมีบ่อเก็บน้ำนะฮะ
อืมครับผม
นี่ก็เป็นเป็นตัวอย่าง ราชกรณียกิจเกี่ยวกับการกักเก็บน้ำไว้ใช้เผื่อยามขาดแคลน
ครับ อ่ะ
ครับผม
ต่อมาครับแกล้งดิน
เอ้า
ดินไปทำอะไรครับทำไมถึงโดนแกล้ง
ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ
อ๋อ ปัญหาเรื่องดินนะฮะ
อ่า
ดินทำงานแล้วดินจะหายโกรธนะฮะ
คือเป็นการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกนั่นเอง
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ต่อไป
อ่ะไป
คลองลัดโพครับ
อันนี้จัดการน้ำครับผม
อ่า
อืม
การขุดคลองเพื่อแก้ไขปัญหาเวลาน้ำทะเลหนุนและน้ำท่วม
ครับ เป็นที่ระบายน้ำ
ใช่
ต่อไปฮะหญ้าแฝก
ครับหญ้าแฝกหญ้าแฝกนี่เด็ดมาก
ยาแฝก
ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
คือรากของหญ้าแฝกเนี่ยเขาจะลึก
อ่ะ
อ่าเป็นฝอยฝอยยาด้วย
พรชัยไปลึก
หน้าดินจะไม่ถูกชะล้างเวลาโดนน้ำ
ถูกต้องฮะมันจะไปช่วยกันจับดินไว้ให้แน่น
แร่ธาตุก็จะยังคงอยู่
ครับ
ในดิน
นอกจากนั้นแล้วตัวรากของเขาเนี่ยมีเอาไปไหนแล้ว
ต่อไปฮะ เอ้าหมดแล้วเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าครับข้างใน
หมดแล้ว หลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ข้างในครับแต่ว่าเขาจะใช้พวกเอ่อ เทคโนโลยีพวกทางการมองเห็นวิดีโอวิดีโอโรงหนังอะไรเงี้ยฮะไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
อ้าว
ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเข้าหรือเปล่าด้วย
ลองมา อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ
ค่ะข้างในนะคะก็จะมี จอนะคะสี่จอนะคะ หัวข้อก็จะตามนี้นะคะ หัวข้อแรกนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นปัญหาและความทุกข์นะคะสมมติฐานและคำถามนะคะ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะทรงเห็นปัญหาของประชาชนนะคะ
ครับ
เลยตั้งสมมติฐานขึ้นมาเพื่อหาแนวทางการแก้ไขนะคะ
ครับผม
ส่วนจอที่สองนะคะ จะเป็นโครงการที่พระองค์ท่านได้ทดลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแก้มลิงนะคะกักเก็บน้ำไม่ให้ไหลเข้าสู่เมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการกังหันชัยพัฒนานะคะบำบัดน้ำเสียนะคะ
ครับ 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 ครับ
เพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำนะคะ แล้วหัวข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นโครงการในพระราชดำริต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินน้ำป่าชีวิตนะคะ
ครับ
หัวข้อ หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นความสุขของชาวไทยนะคะ ก็จะมีตัวแทนของแต่ละภาคนะคะ มากล่าวขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ ที่ทรงทำประโยชน์ให้มากมายค่ะ
ครับแล้วข้างในเนี่ยที่เห็นมืดๆเนี่ยจัดแสดงเป็นยังไงครับ
เป็นพวกเหมือนนิทรรศการภาพอะค่ะ
เป็นภาพภาพวิดีโอเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โปรเจคเตอร์อย่างนี้หรือเปล่าครับ อ๋อ
ฉายพร้อมกันสี่หัวข้อหรือว่าฉายจอเดียวแล้วก็
ใช่ค่ะคือจะฉายวนกันนะคะคือแบบ
อ๋อ
น้องๆสามารถเข้าไปนั่งดูได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็
มีที่นั่งเป็นเหมือนโรงหนังเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นพื้นอย่างเงี้ยแหละค่ะนั่งตามสบายเลย
อ้าว
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคครับเป็นภาพส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเค
ค่ะ
ได้รับความนิยมไหมครับ
ก็น้องสนใจนะคะ ที่ว่าเออมันตื่นตาตื่นใจดีว่ามันมีภาพมีอะไรอยู่ตรงนี้
อ่า
ครับผม
เราคิดว่าน้องๆที่เข้ามาดูนะครับเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
เขาน่าจะ รู้เกี่ยวกับพวกโครงการของในหลวงแล้วก็ได้รู้ว่าในหลวงได้ทำอะไรเพื่อเราบ้าง
อืม ทำอะไรเพื่อปวงชนบ้าง
อ่า
ใช่
บางทีเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ไงใช่ไหมครับ
อืม
เราก็เหมือนแบบอยากให้เด็กรู้ก็แบบให้มาจัดแบบนี้ให้น้องเข้าไปอธิบายให้น้องฟังเพื่อให้น้องเข้าใจได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปอะ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณเนสมาก
ขอบคุณครับ
ครับผมป้าเนสนะครับ
ขอบคุณครับป้าเนท
นาเนส
เข้าทางไหนฮะเนี่ย อ๋อโอเคฮะ
มาเลย มาทำให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกันนะ รับรู้ด้วยกัน
แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่วันนี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า จากกฟผยิ่งทุกคนเลือกใช้ โลกก็ยิ่งชอบ